ช่วงลงนะครับสันก็จะแคบนิดนึง แต่ตรงนี้ยังไม่ใช่จุดที่อันตรายที่สุดนะครับ จากจุดสูงสุดที่เราเห็นนะครับ ที่คนกำลังเดินลงมา ข้างหน้าเป็นหัวช้าง สังเกตว่าสันตรงนี้จะเดินทางเดินจะค่อนข้างแคบนะครับ ข้างๆถลายลงไปก็ ไม่เหลือครับ เดินไปถ่ายไปนะครับ หญ้าสูงประมาณเอว ทางเดินค่อนข้าง ชันต้องระวังนิดนึง ช่องแคบครับช่องแคบ